สบายดีทุกๆคนเด้อตอนแลงๆมาพบกับสมจิตอีกเช่นเคยมื้อนี้ วานนี้บ่ได้ ไลฟ์สดมื้อนี้ มาพบกันคือเก่าพี่น้อง ได้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุขสนุกสนานบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยเด้อมื้อนี้เด้อ เอฟ ซี คนใดเข้ามารับชมก็อย่าลืม กดคอมเมนต์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สมจิต สบายดีทุกคนเป็นจังไดเนาะ ฝนบ่ตกบ่มื้อนี้ทางสมจิตนี่ฝนตก คืนนี้ฝนตกแฮงเติบได้ล่ะ พี่น้องทางฝั่งลาว ฝนบ่ตกบ่เนาะแถวพุ่น เข้ามาทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามแลงๆก่อนเข้าเวียกเข้างาน พบกันคือเก่ามื้อนี้กะ เป็นจั่งใดพี่น้องทางฝั่งไทย ทางต่างประเทศ สบายดีกันทุกคนบ่น้อ ขอบใจเด้อสองล้านดวงใจที่เข้ามาชม หาตื่นนอนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกกลางคืน หาตื่นนอน ก่อนสิเฮ็ดเวียก ก็มาทักทายสบายดีพี่น้อง จักเล็กจักน้อยพอหอมปากหอมคอ หวังว่า เอฟ ซี น่าจะได้เห็นเมื่อวานนี้รีวิว Power Bank สนุกทั้งวันฝนตกหมดมื้อ นอนอย่างเดียว <laughs> ฝนตกทั้งวันอยู่แถวสมจิตนี่ตกแต่คืนพุ้นแถวสมจิต <coughs> เมื่อวานกลางเว้นกลางเว้นก็บ่ตกกลางเว้นตกแต่กลางคืนก็พอซุ่มซื่นอยู่ตอนเช้ากลับไปเก็บภาพบรรยากาศจักเล็กจักน้อยมื้อเช้านี่ก็ได้ อีกผู้ละฟ้ามื้ออื่นผู้ละหรือว่าพรุ่งนี้จะทำคลิปมาฝากท่านผู้ชมแย่ไข่มดแดงเด้ฝนตกลิ้นยามนี้เนาะแต่สิคักแถวบ้านเฮานี่โอ้สุดยอดแหละเรื่องอาจจะเรื่องแอลอยู่จังหวัดใดเนาะฝนตกเนาะ เอฟ ซี อยู่แถวจังหวัดใดเนาะแถวสมจิตนี่บ่ตกมื้อนี้ตกแต่คืนนี่พุ้นขอบใจเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้อย่างใดก็อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อ ยามนี้ตอนอยู่บ้านโอ้ฝนตกฝนตกใหม่ไปนี่ไปแย่ไข่มดแดงจันทบุรีโอ้อยู่จังหวัดจันทบุรีส่วนหลายจันทบุรีมันฝนมันตกตลอดส่วนหลายมันตกฝนตกหลายแถวนะแถวจันทบุรีเพราะว่ามันเป็นเขตที่อุดมสมบูรณ์เฮ็ดงานหยังน้อจันทบุรีได้นอนเบิดมื้อมื้อนี้ฝนตกเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดสิแม่นงานสวนบ่งานจั่งใดงานอยู่กลางแจ้งเลยเนาะแต่ถ้างานอยู่แบบโรงงานอยู่หยังก็น่าจะฝนตกก็สิเป็นอุปสรรคบ่ปานใดล่ะ สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลาย ว่างๆก็มาเข้ามาแวะชมให้กำลังใจสมจิต จักเล็กจักน้อย ทักทายสบายดี คุยกันยามแลงๆ สวนทุเรียน โอ้สวนทุเรียน <coughs> สวนทุเรียนยามนี้ออกดอกหรือบ่เนาะทุเรียนเนาะ สวนทุเรียนสมจิตก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้สวนทุเรียนได้ยินแต่เขาว่า เห็นหมู่คู่เขาไปเฮ็ดอยู่สวนทุเรียนเขาว่า ยามนี้มันเริ่มเริ่มสิออกดอกแล้วบ่แม่นบ่น้อ ยินแต่เพื่อนเขาไปเฮ็ดเขา เขาส่งรูปมาให้เบิ่ง จั่งใดก็ทักทายสบายดีกันคือเก่าเด้อ เอฟ ซี ทั้งฝั่งในและต่างประเทศ บ่ว่าจะเป็นทั้งลาวทั้งไทย สหรัฐอเมริกายุโรปอิหยังต่างๆ พี่น้องทางเยอรมันเป็นจั่งใดน้อ <coughs> ตื่นจากการจากงานเบิดแล้วบ่น้อ ออกแล้ว โอ้ เริ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะเดี๋ยวนี้มันก็เป็นเดือน เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งมันก็ เริ่มออกแล้วอีกสองสามเดือนก็ น่าจะได้เก็บผลแล้วทุเรียนนี่พี่น้อง เฮ็ดสวนทุเรียนเก็บเหมาเก็บหยังก็อาจจะได้เงินอยู่ในช่วงนี้เนาะช่วง ต้นต้นฤดูฝนนี่ หมากไม้เป็นเก็บหมากไม้ จั่งใดก็สู้ๆเด้อสู้ๆไปนำกันนี่แหละ พยายามเก็บเงินเก็บคำ ได้ ตามที่ตั้งใจไว้แล้วก็กลับเมื่อ สร้างเตือสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่บ้านเฮาพู้นแหละ ปลูกบ้านบ่จั่งใด ก็แล้วแต่ความต้องการของไผของมัน ปลูกบ้านซื้อทรัพย์ซื้อสิ่งหรือว่า เฮ็ดธุรกิจเล็กๆน้อยๆมื้อใดกลับบ้านเฮา สมจิตก็ยังฟันธงบ่ได้ว่ามื้อใดสิได้กลับบ้านแต่ก็อาจจะไกลๆแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ถ้าเว้ามื้อนั้นมื้อนี้มันสิบ่เป็นตาเพราะว่า มาก็สองปีแล้วก็ว่าสิกลับแต่ก็ฮอดมื้อสิกลับแต่ก็ <laughs> ก็บ่ได้กลับแล้วก็บ่เป็นบ่อยากเป็นการการตั๋ว เอฟ ซี ก็เลย ฮอดมื้อกลับพู้นแหละจั่งสิ จั่งสิบอก เอฟ ซี เมื่อกลับสิถ่ายคลิปลงไปแล้วก็พู้นละเมื่อบ้านเมื่อถ่ายภาพบรรยากาศอยู่บ้านเฮาแหละแม่น้ำลำเซอยู่บ้านสมจิตก็มีแม่น้ำลำเซหลายพอสมควรธรรมชาติก็ยังหลายอยู่เลยวิถีชีวิตแบบบ้านๆที่ว่าประเทศที่เจริญหาหาเบิ่งได้ยากหาดูได้ยากมันยังแบบชีวิตแบบบ้านๆเนี่ยใช้ชีวิตแบบพอเพียงแบบชนบทเนี่ยถนนหนทางก็สิไปประมาณเดียวกันนั่นแหละหนทางก็บ่บ่ค่อยสะดวกสบายพอปานใดบ้านสมจิตก็แต่ก็คือว่าละเราเกิดอยู่หั้นโตอยู่นั่นก็ก็พอไปพอมา เอฟ ซี เอฟ ซี เด้กลับบ้านแล้วบ่หรือว่าอีกดนแล้วบ่จั่งใดจั่งจั่งสิได้กลับบ้านยังจักปีมาดนแล้วบ่มาจักปีแล้วบ่น้อมาเฮ็ดงานทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนถ้าเลิกจากการจากงานก็แวะมารับชมเป็นกำลังใจให้สมจิตแหน่ขอให้สมจิตมีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาฝากท่านผู้ชมอีกคือเก่าจั่งใดก็สู้ๆไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อรักษาสุขภาพฝนตกรินช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมายังบ่ทันกลับบ้านอยู่ได้เงินหลายแล้วเนาะอ่ะพอบ่ได้ตามจุดประสงค์บ่ได้จั่งกลับพี่น้องเอ้ยกลับกลับเมื่อมันก็มายากคุมื้อนี้ก็ยังว่าล่ะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเมื่อแล้วก็มายากมันมาก็หลายขั้นตอนประเทศเพิ่นก็ยังบ่ทันเปิดแบบเต็มร้อยพอปานใดเปิดเป็นบางจุดบางบ่อนเปิดเปิดปิดปิดอยู่มันโควิดก็ยังบ่หายขาดคุมื้อนี้ทางลาวเราก็ยังยังมีหลายอยู่คุมื้อนี้ตัวเลขก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ถ้าไผเข้ามาก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อพอสิได้ทักทายสบายดีว่ามี เอฟ ซี เข้ามาไผแน่จั่งใดก็ขอบใจหลายๆที่เข้ามาชมสละเวลาอันมีค่าเข้ามาชมถ้ากลับพร้อมสมจิตนั่นแหละโอ้สมจิตยังบ่ฮู้เด้อสิกลับมื้อใดเด้อบางเทื่อสิได้กลับก่อนก็ยังบ่แน่เด้อสมจิตเด้อ จักหน่อยบัดสมจิตชวนกลับบัดบ่กลับยังบ่พอว่ายังได้เงินบ่พอก็สิว่าจั่งซั้นอีกแหละ จั่งใดก็คันได้กลับแล้วมันก็บ่ได้มาแหละพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้ยาก ผู้อยากมาก็มันยังมาบ่ได้คุมื้อนี้ แต่ผู้อยากกลับก็กลับง่ายอยู่แต่ว่ากลับไปก็ได้กักตัวคือเก่า ก็ตาม ระเบียบกฎหมายที่เพิ่นวางออกมาแหละก็บ่ว่าเนาะเพื่อความปลอดภัย ของเรา เพื่อบ่เป็นการ เอานำเอาเชื้อโรคไปติด พี่น้องทางบ้านทางเรือนเรา นะจั่งใดก็ไผเข้ามา รับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สมจิตแหน่ จั่งใดน้อเลิกการเลิกงานกันแล้วเบิดเบิดแล้วบ่น้อพี่น้องพ้องปาย เอฟ ซี ทั้งหลาย ทางฝั่งยุโรปฝั่ง ฝั่งอเมริกาตื่นนอนกันเบิดแล้วบ่น้อจั่งใดน้อ จั่งใดก็มาทักทายสบายดีคือเก่าเพราะตอนแลงสมจิตก็บ่คือ ตอนแลงสมจิตก็ บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง เข้างานกลางคืน มีแต่เวลาก็คือช่วงนี้แหละ กลางเว็นบัดนอน ช่วงนี้แหละช่วงตื่นนอนแล้วก็เวลาว่างๆช่วงนี้ก็เลย มาทักทายสบายดีเพื่อบ่ให้ไกลห่างกับ เอฟ ซี เป็นจั่งใดน้อบ่าวอ้วนน้อ ได้กินแซ่บๆอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี เพื่อนทุกคน สบายดีเด้อสบายดีคือกัน อากาศก็ออกจะครึ้มๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อยู่บ่อนสมจิตอยู่นี่ แต่ก็บ่ตกอากาศถือว่าโอเค อากาศดีมื้อนี้ ก็บ่ร้อนก็บ่หนาวพอดีอยู่ มื้อนี้ก็ เป็นวันศุกร์วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ อีกสองวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็น่าจะ พี่น้องเนาะคนคนที่ พักงานวันอาทิตย์ก็มีโอกาสมีเวลาไปเที่ยวไปลิ้นไปเก็บภาพบรรยากาศ ที่แหล่งท่องเที่ยว ก็ถือว่ามีโอกาสช่วงนั้นเนาะพวก เอฟ ซี คนที่พักวันอาทิตย์แต่สมจิตวันอาทิตย์ก็บ่ได้พักพี่น้องเอ้ยเฮ็ดวันอาทิตย์ก็ได้ก็มีโอกาสช่วงนี้แหละช่วงเวลาที่สิว่าช่วงเวลาตื่นนอนล่ะ <laughs> ช่วงเวลาว่างสิว่าละว่างช่วงใดก็ทักทายสบายดี เอฟ ซี ช่วงนั้น จั่งใดน้อพี่น้อง เลิกการเลิกงานกันเบิดแล้วบ่น้อ ผ่านๆมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะให้มาให้กำลังใจสมจิตแหน่เด้อ ทายสบายดีกัน
ว่าสิชวนไปหาป่า
ไปหาปลา ไปก็ไปแล้ว มีมีบ่รถ
ไปแย่ไข่มดแดง
ก็ สบายดี เอฟ ซี นี่กว่า
สวัสดี
เออ <laughs> เนี่ยให้มันแดง เอาจะมีบ่แนวยังมีแล้วบ่
เอา
เอาป่าดิเอาหยังเอาเอาหยังซะ
ตักเลย
ว่า
นี่ ไรดุดหรือบ่ ฮะ
หาไรเนี่ย เอาได้ไหมแต่งเครื่อง ไปเลย
มา
อืม
พี่พง จะไว้ตรงนี้ เอาคู่ไป
อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ เข้ามาชมตอนนี้ยังบ่ได้เนาะยังคาเวียกคางานคาการก็ ก็ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องชมย้อนหลังก็ได้เนาะ ว่า สมจิต ก็สิ ขอไลฟ์สดเพียงเท่านี้แหละพอมีธุระไปพี่น้อง ว่าสิไป หาปลา จั่งใดก็ อย่าลืมเด้อสิไปหาปลาถ่ายคลิป ลง YouTube มาฝาก ท่านผู้ชมอีกคือเก่า ว่าสิไปหาปลาอยู่นี่แหละบ่อนไกลๆบ่อนที่ทำงานนี่แหละ เพราะว่า เมื่อวานมื้อซืนนี่ แล่นรถไกลมาเห็นเห็นปลา ปลาปลาค่อนนะพี่น้องปลาซิวน้อยปลาหยังมื้อนี้ก็ ว่างๆก็เลย สิ ไปเบิ่งบางเทื่อมันย่าง สิเก็บภาพบรรยากาศมาท่านพาท่านผู้ชมคือเก่าพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบ คลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฮะขอขอบใจหลายๆ